เอาก็ได้สองคน
ดอกนี้ความรักลูก
พี่ พี่อยากบอกหนูว่า
ดอกไม้มุ้ยความรักแบบข้างค่ายบ่ลูก
ว่า
แล้วป่ะดอกไม้มุ้ยนี่
<laughs> เป็นบ่
ความรักแบบข้างค่ายบ่ลูก
อุ้ยหมามุ้ย เหมือนหน้าลูกเอกเลย
เอา ขั้นนี้น่ะ ลูกก็ว่า
มันจะว่าเดินไหนเอียบเป็นตะขั้นปานนั้น
ไม่เป็นเอาดีใจบ่ดูเอามาให้
พี่อยากบอกว่า น้องปุ๊กกี้อะพี่ เอาดอกไม้มาให้พี่คือ หนู เหี้ยมากเลย
จับหน้าลูกเอก
เหี้ยจริงๆ
อ้ายมันเป็นอันนี้ไง
ใครกับหมามุ้ยเลยนะคะ
เรื่องฟ้าไม่ยืดหรือว่าเอามาแบบนี้
อ้าว
ไม่ไงก็กินกันยาต้อลูก
เออ อุ้ยแต่ว่าอันนี้ไม่บอมันเป็นดอกไม้มันมันมันกินได้ด้วย
ไหว
ใช่
กินเนี่ยกูเบิ่งเนี่ย
ว่ะ
พ่อจ๋า
ลูกไปซื้อน้ำมากินนะบ้างดู
อุ้ยสุลูกขึ้นตาหักแท้
ว้าว
อุ้ยกูให้นะ
แม่แม่จะหักค่ะ แม่ซื้อให้หนูแต่หนูบ่อยาก
อ้าว
เอา
ไว้
เอาส้มหนู ส้มหนู
อ่าอีปูก็จะมันดีครับดี เอาฮอดดอกอีหยังเดี๋ยว ดอกสาเลตี
เบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนจะรอใครมันมันจะใช้เตียง
ไอ้ายก็ไอ้ายจะบ่ดีใจได้บ่
โอ้แม่ดอกจำปา
มันสิ
โมเมดอลำดวน
จำปา
จำปี
หอมหวนมา
หอมจริงๆเลย
ฟังกูก่อนเนี่ย
สุริ สุริยาตรงนี้แดงแขนตรงนี้แดง
หอมหวนมาในจินตนาการ
กูไปอีก กูเฟียก
ไปแล้ว
ไว้ไม่แต่คือมันไงแต่เฟียกเนี่ยนะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย